สิเป็นคนลาวหรือว่าเป็นคนไทย สิเกิดชาติใดเฮาก็พี่น้องกันฮักกันไว้เด้อ
สบายดี พบกับ LT Vision
สัมพันธ์ไทยลาว
ลาวห้ามเข้าออกเมืองหลวงหลังป่วยโควิด -19 พุ่งพรวด สำนักงานบริหารนครหลวงเวียงจันทร์ของลาวมีคำสั่งห้ามการเดินทางเข้าออกนครหลวงเวียงจันทร์และการเดินทางภายใน4เขตหลักของเมืองหลวงตั้งแต่วันอาทิตย์ที่ 19 จนถึง 30 กันยาครับ 4เขตที่อยู่ภายใต้คำสั่งห้ามเดินทางได้แก่ จันทบุรีศรีสัตนาถศรีโคตบองและไสเศรษฐา โดยทางการลาวยังสั่งห้ามการเดินทางเยือนบางพื้นที่ใน3เขตอื่นของเวียงจันทร์อีกด้วยครับได้แก่ไสธานีหาดไซฟองและนาไซทองคำสั่งดังกล่าวครับมีขึ้นหลังจากที่เวียงจันทร์พบการระบาดของการติดเชื้อไวรัสโคโรนาสายพันธุ์ใหม่หรือโควิด -19 ในชุมชนเพิ่มขึ้นอย่างสูงนะครับเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมาโดยมีการตรวจพบเพิ่มขึ้นอีก 467 รายในช่วง 24 ชั่วโมงซึ่งรวมถึงผู้ป่วยที่ติดเชื้อในท้องถิ่นจำนวน 384 รายแบ่งเป็นนครหลวงเวียงจันทร์ 265 รายที่ถือเป็นตัวเลขผู้ติดเชื้อในชุมชนรายวันสูงสุดของเมืองหลวงแห่งนี้เลยนะครับ ผู้ป่วยที่ติดเชื้อในท้องถิ่นถึง90% ในเวียงจันทร์เชื่อมโยงกับกรณีระบาดที่โรงตัดเย็บเสื้อผ้าแห่งหนึ่งในเขตจันทบุรีโดยคนงานมากกว่า 260 คนจาก 1,000 คนมีผลตรวจโควิด -19 เป็นบวกเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมา รายละเอียดของประกาศคำสั่งการล็อกดาวน์ในครั้งนี้ก็มีรายละเอียดดังนี้ครับเช่น พนักงานของภาครัฐและเอกชนนะครับต้องทำงาน work from home นะครับแล้วก็ในเรื่องของการห้ามเข้าออกนอกพื้นที่นะครับรวมถึงการออกนอกบ้านนะครับต้องออกเฉพาะที่จำเป็นจริงๆการทำงานของเฉพาะภาครัฐที่จำเป็นนะครับเช่นตำรวจนะครับแล้วก็อาสาหรือในเรื่องของเกี่ยวกับเรื่องของการรักษาพยาบาลนะครับตรงนี้ได้อยู่ส่วนในเรื่องของยานพาหนะนะครับก็ยังไม่อนุญาตให้ออกนอกพื้นที่นะครับแล้วก็ในเรื่องของการห้ามการชุมนุมนะครับเช่นในเรื่องของศาสนาการแต่งงานจัดปาร์ตี้ต่างๆตอนนี้งดเด็ดขาด ยิ่งไปกว่านั้นครับในเรื่องของสถานบันเทิงคาราโอเกะโรงภาพยนตร์นะครับทุกสิ่งทุกอย่างที่จัดงานรวมตัวห้ามเด็ดขาดแม่ค้าริมถนนนะครับในเรื่องของการขายหวยอะไรต่างๆก็หยุดหมดเลยนะครับในเรื่องของการออกกำลังกายในที่สาธารณะก็หยุดนะรวมถึงโรงงานตัดเย็บเสื้อผ้าอื่นๆทุกอย่างนะฮะตอนนี้ปิดหมดเลยนะฮะนครหลวงเวียงจันทร์เงียบเชียบเลยนะครับ ก็ขอเอาใจช่วยนะครับพี่น้องในนครหลวงเวียงจันทร์แล้วก็พี่น้องของประเทศลาวนะครับสู้ไปด้วยกันนะครับทั้งไทยและลาวนะครับ แล้วพบกับ LT Vision ได้ใหม่ในครั้งหน้า
ติดตามกดแชร์กดีไลค์เป็นกำลังใจให้กันแน่เด้อ
สบายด